วันเตียงแล้วเด้อยากก้าวอยากแกงส้ม แกงส้มปลากด กินแต่ไหนดีวะ อ๋อนึกออกแล้วไปร้านครัวมังกรวะไปไปไปเดี๋ยวร้านครัวมังกรวะ เห็นว่า ของรถไปอาหารร้อย ร้านครัวมังกรไปต่างไหนแล้วนะไม่ร้านครัวมังกร
Good.
ร้านครัวมังกรอยู่ไหนแล้วอ๋อนี่โรงพยาบาลอะไรร้อย โรงพยาบาลนครินทร์
Come on.
กระบี่ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วร้านครัวมังกรอยู่ตรงดู ไปไปไปเลยร้านมังกรไป แต่ไม่แล้ว แต่ไม่ไม่มังกร จะมาไม่ อ๋อมัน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 ตึงแล้ว อ๋อร้านครัวมังกรคุณมาดู อ๋อ นี่ร้านครัวมังกร บายนะ รถตัดเนียน ไปไปลงไปกินข้าววะ นี่ครัวมังกร ข้าวครัวมังกรวะ โอ้ เข้ามาเล่บรรยากาศภายในครับ มีดนตรีสดกันครับ
Good job.
โอ้กันได้